สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Win Your Way Podcast นะคะ เคยเป็นกันไหมคะ เวลาที่เรามีเวลาว่างสัก 5 นาที 10 นาที หรือแม้กระทั่งตอนเข้าห้องน้ำสิ่งแรกที่เราทำคืออะไรเอ่ย ใช่ค่ะ หยิบมือถือขึ้นมาไถฟีดโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok หรือ Twitter มันเหมือนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วแบบแยกไม่ออกเลยนะคะ เราใช้เวลาไปกับการดูว่า เพื่อนเราไปเที่ยวที่ไหน กินอะไร แต่งตัวสวยแค่ไหน คู่รักคู่นั้นเขาสวีทกันยังไง แล้วพอวางมือถือลงบางทีก็รู้สึกหน่วงหน่วงในใจเนาะรู้สึกว่าทำไมชีวิตเรามันไม่เห็นจะดีเหมือนคนอื่นเขาเลยอะทำไมเรายังนั่งอยู่ตรงนี้ในขณะที่คนอื่นกำลังมีความสุขกับชีวิตดีๆที่เขาโพสต์กันน่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ เรื่องของโลกสวยในโซเชียลมีเดียกับความจริงที่มันอาจจะกำลังกัดกินความสุข แล้วก็ความมั่นใจของเราอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วย ต้องยอมรับก่อนนะคะว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมีประโยชน์มากๆเลยนะ มันทำให้เราเชื่อมต่อกับเพื่อนเก่าได้ง่ายขึ้น ได้เห็นโลกในมุมที่เราไม่เคยเห็น ได้แรงบันดาลใจใหม่ๆ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นเหมือนดาบสองคมค่ะ คมที่อันตรายที่สุดของมันก็คือ ภาพชีวิตที่ผ่านการคัดสรรมาอย่างดี หรือที่เราเรียกกันเล่นๆว่าเป็น highlight reel ของชีวิตคนอื่นนั่นแหละค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เวลาที่เราจะโพสต์อะไรลงโซเชียล เราเลือกอะไรคะ เราก็ต้องเลือกรูปที่ดูดีที่สุด มุมที่สวยที่สุด แคปชั่นที่คมที่สุดใช่ไหมคะ เราคงไม่โพสต์รูปตอนที่เราร้องไห้ตาบวม หรือว่าตอนที่ทะเลาะกับแฟนอย่างดุเดือด หรือตอนที่นั่งเครียดเรื่องงานจนหัวจะระเบิด ถูกไหมคะ ทุกคนทำแบบนั้นค่ะ ทุกคนเลือกที่จะโชว์ด้านที่ดีที่สุดของตัวเองออกมา ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะคะ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่อยากจะนำเสนอตัวเองในแง่ดี แต่ปัญหาคืออะไรทราบไหมคะ ปัญหาคือ เราเผลอเอาเบื้องหลังชีวิตเราทั้งหมด ไปเปรียบเทียบกับแค่ฉากหน้าสวยๆของคนอื่น ลองมีคาดดูเป็นภาพของเพื่อนคนหนึ่งเลยนะคะ คือเพื่อนคนนี้เนี่ยช่วงนั้นเขามีปัญหากับแฟนหนักมาก ทะเลาะกันทุกวัน คุยกับเราทีไรก็ร้องห่มร้องไห้ บอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันคงไปไม่รอดแล้ว แต่เชื่อไหมคะว่า วันต่อมา ดิฉันเห็นเขาโพสต์รูปคู่กับแฟนใน Instagram เป็นรูปที่ไปเที่ยวทะเลด้วยกัน พร้อมแคปชั่นหวานซึ้งว่า ขอบคุณที่มีเธออยู่ข้างๆ เธอคือรักแท้ของฉัน โอ้โห คนที่เข้าไปคอมเมนต์ก็มีแต่ น่ารักจังเลย เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมาก อิจฉาจังเลย ถ้าเราเป็นคนนอกที่ไม่ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลัง เราก็จะคิดว่าคู่เนี้ยรักกันมาก ชีวิตดีมาก จนอาจจะหันกลับมามองความสัมพันธ์ของตัวเองแล้วรู้สึกว่าทำไมของเราไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย เห็นภาพไหมคะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลาบนหน้าฟีดของเราค่ะ เราเห็นแต่ความสำเร็จ ความสุข การไปเที่ยวต่างประเทศ การมีหุ่นดีๆ การมีแฟนที่สมบูรณ์แบบ แต่เราไม่เคยเห็นหยาดเหงื่อ ความพยายาม ความล้มเหลว หรือน้ำตาที่อยู่เบื้องหลังภาพเหล่านั้นเลย แล้วผลที่ตามมาคืออะไรคะ มันทำให้เกิดความรู้สึกโดดเดี่ยวค่ะ รู้สึกว่ามีแค่เราคนเดียวหรือเปล่าที่กำลังดิ้นรน มีแค่เราคนเดียวหรือเปล่าที่ชีวิตไม่ได้สมบูรณ์แบบ มันบั่นทอนความภาคภูมิใจในตัวเองหรือ self-esteem ของเราลงไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ และสำหรับบางคนมันนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าได้เลยนะคะ แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ ในเมื่อเราก็ยังต้องใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่มีโซเชียลมีเดีย จะให้เลิกเล่นไปเลยก็คงเป็นเรื่องยากสำหรับหลายคนใช่ไหมคะ วันนี้เลยอยากจะมาแชร์วิธีคิดและวิธีจัดการง่ายๆ ที่จะช่วยให้เรา win your way หรือชนะในเกมนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องให้โซเชียลมีเดียมาบั่นทอนจิตใจเราค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ คือจัดระเบียบหน้าฟีดของเราค่ะ ลองใช้เวลาสักนิด ไปไล่ดูว่าเรา follow ใครอยู่บ้าง คนไหนหรือเพจไหนที่เวลาเราเห็นโพสต์ของเขาแล้ว เรารู้สึกแย่กับตัวเอง รู้สึกอิจฉา รู้สึกว่าชีวิตเรามันห่วยแตก กด unfollow ไปเลยค่ะ ไม่ต้องรู้สึกผิดนะคะ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเสพข้อมูลที่ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง ในทางกลับกัน ลองไป follow คนที่สร้างแรงบันดาลใจ คนที่ให้ความรู้ คนที่ทำให้เราหัวเราะ หรือคนที่โชว์ให้เห็นชีวิตจริง ๆ ที่มีทั้งด้านดีและด้านที่ต้องดิ้นรน มันจะทำให้มุมมองของเราต่อโลกกว้างขึ้น และสมจริงมากขึ้นค่ะ ข้อที่ 2 คือสร้างกำแพงเล็กๆ ระหว่างเรากับแอป หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำแนะนำที่ว่าให้ลบแอปโซเชียลมีเดียออกจากมือถือ ตอนแรกก็คิดว่ามันจะ work หรอ แต่พอลองทำแล้วมัน work มากค่ะ การที่เราไม่มีแอปอยู่บนหน้าจอ มันช่วยลดการเข้าใช้งานแบบอัตโนมัติ หรือแบบที่ทำไปโดยไม่รู้ตัวได้เยอะมากนะคะ ถ้าเราอยากจะเข้าไปดู เราต้องใช้ความพยายามมากขึ้น คือต้องเปิดเบราว์เซอร์แล้วพิมพ์ชื่อเว็บเข้าไป ซึ่งความยุ่งยากเล็กๆ น้อยๆ นี่แหละค่ะ ที่เป็นเหมือนกำแพงคอยเตือนสติเราว่า นี่เรากำลังจะเข้าไปดูจริง ๆ เหรอ มีอย่างอื่นที่สำคัญกว่าให้ทำไหม มันเปลี่ยนจากการกระทำตามความเคยชิน เป็นการตัดสินใจอย่างมีสติค่ะ และแน่นอนปิด notification หรือการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะคะ อันนี้สำคัญมาก ข้อที่ 3 และข้อในสำคัญที่สุดเลยค่ะ คือ หาอะไรเติมเต็มเวลาว่างในชีวิตจริง เคยสังเกตไหมคะว่า เราไถฟีดบ่อยที่สุดตอนไหน ก็คือตอนที่เราว่างหรือเบื่อใช่ไหมคะ เพราะสมองเรามันถูกฝึกให้หาอะไรทำเพื่อฆ่าเวลา ดังนั้นลองวางแผนดูค่ะ ว่าถ้ามีเวลาว่างสัก 15 นาที 30 นาที เราจะทำอะไรแทนการไถมือถือได้บ้าง อาจจะเป็นการอ่านหนังสือที่ซื้อมาดองไว้ ฟังพอดแคสต์ดีๆ เหมือนที่กำลังฟังอยู่เนี่ยนะคะ จัดโต๊ะทำงาน ออกไปเดินเล่นรับลม โทรหาพ่อแม่หรือเพื่อนสนิท กิจกรรมพวกนี้มันอาจจะดูไม่ได้ตื่นเต้นหวือหวาเหมือนชีวิตคนในโซเชียลนะคะ แต่เชื่อเถอะค่ะว่ามันช่วยเติมเต็มชีวิตและจิตใจของเราได้จริง ๆ มันคือการกลับมาอยู่กับปัจจุบันและชีวิตจริงของเราค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะบอกทุกคนว่า ไม่เป็นไรเลยที่ชีวิตเราจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ ไม่เป็นไรเลยที่จะมีวันที่เรารู้สึกแย่ รู้สึกท้อแท้ เพราะนั่นคือชีวิตจริงค่ะ ชีวิตจริงมันมีทุกรสชาติ มีทั้งสุข ทุกข์ หัวเราะและร้องไห้ โซเชียลมีเดียเป็นเพียงเครื่องมือค่ะ มันเหมือนมีด ถ้าเราใช้ให้ถูกวิธี มันก็ช่วยอำนวยความสะดวก แต่ถ้าเราใช้ผิดวิธี มันก็อาจจะย้อนกลับมาทำร้ายเราได้ หัวใจสำคัญก็คือการใช้มันอย่างมีสติ และเจตนาที่ชัดเจน อย่าให้ภาพชีวิตที่ผ่านการปรุงแต่งของคนอื่น มาลดทอนคุณค่าในชีวิตจริงของเราเลยนะคะ เพราะชีวิตของคุณก็มีคุณค่าและสวยงามในแบบของมันเองอยู่แล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ หวังว่าเรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์ และช่วยให้คุณกลับมารักและภูมิใจในชีวิตของตัวเองมากขึ้นนะคะ ถ้าชอบ Win Your Way Podcast ตอนนี้ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตในแบบของคุณ อย่างมีความสุขและแข็งแกร่งยิ่งขึ้น แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ